นี่เป็นภาพระหว่างที่กรมราชทัณฑ์กำลังขุดลอกท่อระบายน้ำบนถนนศรีนครินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาพบกระสอบทรายอยู่ภายในท่อรวม สาม จุดกว่า หนึ่งร้อย ใบ นี่จึงเป็นมูลเหตุให้โฆษกพรรคเพื่อไทยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์และเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้งเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมก่อนจะพบถุงทรายอีก สองถึงสาม ใบอยู่ในท่อระบายน้ำหน้าร้านผาแดงทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่านี่จะเป็นการทุจริตการลอกท่อระบายน้ำหรือไม่จึงเตรียมยื่นเรื่องนี้ให้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ พื้นผิวทางเดินเท้าบนถนนศรีนครินทร์ที่ชำรุดนะครับคือจุดนี้หน้าร้านผาแดงที่ไปพบกระสอบทรายนะครับเราสำรวจก็พบว่าตลอดทางเดินเท้าตรงนี้นะครับก็มีการซ่อมและข้างในนี้ก็มีการนำกระสอบทรายวางลงไปตลอดแนวถัดจากจุดนี้ไปนะครับก็จะเป็นคลองแสนแสบที่กทมยืนยันว่ามีสถานีสูบน้ำทั้งสองฝั่งจะสูบน้ำมาลงบริเวณนี้ทำให้การนำกระสอบทรายลงไปวางนี้นะครับก็ไม่น่าจะเป็นปัญหากับการระบายน้ำในครั้งนี้ครับ กระสอบทรายกว่า หนึ่งร้อย ถุงที่ถูกพบในท่อระบายน้ำถนนศรีนครินทร์สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครยืนยันว่ากระสอบทรายที่นำไปวางไว้ในท่อระบายน้ำหน้าร้านผาแดงก็เพื่อบล็อกไม่ให้น้ำในระบบคลองไหลเข้ามาสมทบระหว่างการซ่อมทางเดินเท้าที่มีการทรุดตัวไปก่อนหน้านี้และเกรงว่าดินทรายหรือขยะจะไหลลงไปขวางการระบายน้ำของถนนศรีนครินทร์ช่วงที่มีฝนตกหนักโดยการอุดกั้นท่อระบายน้ำจุดนี้แบ่งเป็นสองส่วนหัวท้ายเว้นพื้นที่ตรงกลางที่ผิวทางเดินชำรุดเอาไว้ราวหนึ่งเมตรน้ำที่ไหลลงท่อส่วนนี้จะถูกระบายออกไปสองทางฝั่งซ้ายจะระบายออกทางแยกลำสาลีเพื่อลงคลองโตยอจุดนี้มีสถานีสูบน้ำคลองโตยอสูบลงคลองแสนแสบส่วนฝั่งขวาจะถูกระบายไปทางสี่แยกกรุงเทพกรีฑาเพื่อสูบน้ำลงคลองกระจะ
นำไป ใส่ที่นั่นเพราะว่าท่อระบายน้ำในพื้นที่นั้นชำรุด สำนักการระบายน้ำจึงได้นำถุงทรายไป ไปบล็อก ไม่ให้ทรายหรือดินทะลักเข้าไปในท่อระบายน้ำมากกว่าที่เป็นอยู่ เพื่อดำรงไว้ซึ่งศักยภาพ เพื่อดำรงไว้ซึ่ง ท่อสภาพ ของท่อระบายน้ำ
ทีมข่าวระวังภัยพบกับหัวหน้าคุมงานลอกท่อสำนักการระบายน้ำระหว่างการสำรวจเส้นทางบนถนนศรีนครินทร์ห่างจากจุดที่มีการบล็อกท่อไว้กว่าหนึ่งเมตรก็ได้รับการยืนยันว่าในทางเทคนิคหากจะทำการซ่อมท่อระบายน้ำหรือผิวถนนจำเป็นต้องนำกระสอบทรายบล็อกเส้นทางน้ำในระบบท่อเอาไว้ก่อนเพื่อดูการไหลของน้ำโดยขั้นตอนการขุดลอกท่อระบายน้ำจะเริ่มตั้งแต่เปิดฝาคอนกรีตจากนั้นเจ้าหน้าที่จะลงไปเพื่อนำกระป๋องตักดินเลนภายในท่อออกระหว่างการลอกท่อหนึ่งไปยังอีกท่อก็จะมีอุปกรณ์ทะลวงท่อเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถระบายน้ำได้ดีไม่มีสิ่งอุดตันขนาดใหญ่ขวางอยู่ ดินเลนและขยะที่นำขึ้นมาเมื่อรวมกันแล้วก็จะได้ราว สาม ตัน ขยะในท่อก็มีตั้งแต่เศษพลาสติก ขวดแก้ว ใบไม้ ส่วนดินทรายก็มาจากการซ่อมถนน ปรับปรุงพื้น รวมกับรถที่สัญจรผ่านทุกวันก็มักจะมีหินดินทรายติดมาด้วย หรือคันเมื่อฝนตกก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มารวมกัน นานๆเข้าท่อก็จะตัน การระบายน้ำทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ นี่จึงเป็นเหตุให้ต้องมีการลอกท่ออยู่เป็นประจำ รัฐชัยธรรมชัยถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ ทีมข่าวระวังภัย รายงาน